เดี๋ยวเราจะอัดคลิปเรื่อง topper นะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยว่า topper มันเป็นยังไง เฮ้ย ไปไหนเนี่ย
เอา Topper ไปลองปูให้ลูกค้าพี่ ลูกค้าบอกที่นอนยุบ
ฮะ
อืม
มันเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับสำหรับซื้อ topper เอาไว้ใส่บนที่นอนที่มันยุบอยู่แล้ว ทั้งชั้น layer มีการยุบอยู่ เวลาพี่ซื้อ topper ไปใส่ จุดที่มันยุบมันก็ยุบเหมือนเดิมนะครับ topper พี่ไม่ใช่ไม้กระดานนะครับ ที่จะไปปิดรอยยุบตรงนั้น นึกออกใช่ไหมมันไม่ได้ช่วย อีกประเภทหนึ่งคือซื้อที่นอนนุ่มไป แล้วเอา topper มาเสริมเพื่อหวังว่าให้ที่นอนมันแข็งขึ้น อันนี้ก็ไม่ใช่ที่นอนมันนุ่ม นั่นหมายความว่าแรงต้านมันน้อย พี่ยิ่งเอา topper กับตัวผู้นอนลงไปด้วยทำให้ที่นอนเนี่ยรับน้ำหนัก over เป็น สอง เท่านะครับ ที่นอนจะนุ่มขึ้นอีก แต่ถามว่า topper ดียังไงสำหรับพี่ที่ซื้อที่นอนไปแล้ว หรือที่นอนของเดิมมันแข็งเกินความจำเป็น นอนไปแล้วเจ็บตามข้อต่อหัวไหล่หรือกระดูกต่างๆ การซื้อ topper นั่นคือสิ่งที่ช่วยได้นะครับ แต่ไม่ได้ช่วยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ topper มีราคาตั้งแต่ที่มันกระหลงโปงมากๆ จนถึงเป็นหมื่น ลองคิดดีๆ จะจ่ายกับ topper กี่พัน เพราะถ้าต้องจ่ายหลายๆพัน ซื้อที่นอนใหม่ดีกว่าไหมครับ